สวัสดีน้องๆชาวอสชทุกคนนะครับผมก่อนจะไปเข้าบทเรียนเนี่ยเราซื้อมีแอปมานำเสนอ แอปชื่อ Chinese Stroke Order นะ เป็นแอปเกี่ยวกับภาษาจีน กดเปิดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เราอยากมันเป็นแอปที่แบบบอกระดับขีดว่าเราอยากได้คำว่าอะไร อันนี้คือมีคำให้เลือก แบบในกรณีที่เราเขียนไม่ได้ แต่ถ้าแบบว่าแอปไอ้พวกนี้ไอ้ตัวหนังสืออักษรจีนเนี่ยเราหาไม่เจอ เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้ แต่ว่ามือถือเราต้องตั้งให้เป็นแป้นจีนได้ก่อน ก็สมมติพิมพ์คำว่าเหล่าชื่ออ่าเหล่าชื่อเหล่าเนี่ยก็มีขึ้นแล้วคำว่าเหล่าอ่า แต่นี่อันนี้พิมพ์ได้ทีละตัวก็พิมพ์อาชื่อไปชื่อ อันนี้มันขึ้นชื่ออาชื่อก็ได้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเพราะมันก็จะบอกลำขีดว่าขีดยังไง เขียนตรงก็จะแบบสามารถเขียนภาษาจีนได้ อย่างถูกต้องนะครับผม อันนี้เป็นแอปในฝั่ง Android นะ เดี๋ยวไปดูแอปในฝั่ง iOS อีกแอปหนึ่งอ่า อันนี้เป็นแอปในฝั่ง iOS นะน้องๆ อันนี้แอปชื่อว่าฮั่นจือเป่านะ เป็นแอปเกี่ยวกับภาษาจีนระดับขีดเหมือนเมื่อกี้เลย อ่าเนี่ยสมมติเราพิมพ์คำว่าเราไปเนี่ยเรามีคำว่าเราแล้ว กดตรงเขียวๆตรงไอ้ขอขวาเนี่ย มันก็จะมีขึ้นมาแบบมีคำศัพท์ด้วย มีตัวอย่างประโยคด้วย เราก็กดตรงมุมซ้ายที่คำว่าเราอ่ะ กดไป กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นลำดับขีดขึ้นมา แบบนี้ เราก็จะเขียนลำดับขีดได้อย่างถูกต้องเหมือนกับแอปเมื่อกี้เลย แต่นี่เป็นแอปทางฝั่ง iOS นะ อันเมื่อกี้เป็นแอปทางฝั่ง Android ก็แอปนี้มันไม่มีในไม่มีใน Android ถ้าคนใช้ iOS ก็เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นะ
สวัสดีนักเรียนชาวอสชที่น่ารักทุกคนนะครับผม วันนี้เราซื้อจะมาสอนเรื่อง ลื่อฉางหัวตรงนะครับ แปลว่ากิจวัตรประจำวันนะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันแล้ว มีมาประมาณเจ็ดแปดอย่าง เดี๋ยวไปดูกัน มีอะไรบ้างไปแปมอันแรก ตื่นนอน ไหนลองอ่านสิลองอ่านสิอ่านสิไหนนักเรียนอ่านสิอืมผิดผิดผิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราเล่นเราเล่นเราเล่นคำแรกอ่านว่า ฉีฉวง ฉีฉวง แปลว่า ตื่นนอนอ่าโอเคเนาะรูปก็คือตื่นนอนเนาะฉีฉวงเนาะแปลว่าตื่นนอนเนาะอ่ะไปอันต่อไปได้ปึ๊บอ่าอันนี้สีเจ้า แปลว่าอาบน้ำอาบน้ำนะแปลว่านะวิธีการจำสีเจ้าเฮ้ยเห็นคำนี้ปุ๊บรู้เลยอาบน้ำเนี่ยดูไอ้ตรงสามหยดอันนี้เนี่ยมันเป็นหยดน้ำสามอันหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามโอ้ยเขียนผิดไม่ใช่อย่างนี้มันกลับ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 นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอย่างนี้เนาะมันมีหยดน้ำตั้งสองตัวอักษรไงก็หมายความว่าต้องเกี่ยวกับน้ำแน่ๆเลยแปลว่าอาบน้ำสีเจ้านะแปลว่าอาบน้ำที่มันอ่านว่าจริงๆอันนี้มันเป็นเสียงสามใช่ไหมตรงนี้เป็นเสียงสามแต่ว่าที่มันอ่านว่าสีเจ้าทำไมคำแรกอ่านว่าสีเพราะว่าเสียงสามกับเสียงสามชนกันน่ะเสียงตรงนี้ตัวแรกตัวที่หนึ่งเนี่ยอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้สองพอมันชนกันปุ๊บเสียงนี้จะกลายเป็นเสียงสองจะออกเป็นเสียงสองทันทีก็เลยอ่านว่าสีสีเจ้ากลายเป็นแปลว่าอาบน้ำโอเคเข้าใจเนาะอ่าโอเคไปอันต่อไปได้ อันที่สาม ชื่อฟั่น ชื่อฟั่นแปลว่าอ่ะแปลว่าอะไรไหนน้องๆอ่านซิอ่านพร้อมกันซิ อ่านอ่านพร้อมกันซิอ่าอ่านแปลว่ากินข้าว วิธีจำจำง่ายๆเลย อันนี้มีสี่เหลี่ยมตรงนี้สี่เหลี่ยมข้างหน้าเลยสี่เหลี่ยมอันนี้ แปลว่าปากปากที่เราใช้พูดใช้กินอาหารเนี่ยก็คือเออเกี่ยวกับมีปากนะเกี่ยวกับกินนะแปลว่ากินข้าวชื่อฟ้านชื่อเนี่ยแปลว่ากินฟ้านเนี่ยแปลว่าข้าว โอเคเนาะชื่อฟ้านกินข้าวอ่าน้องๆหนูๆคงจำได้แล้วไปอันต่อไปได้เลยเนาะ อันนี้ อันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่าเสวยสีเอ้ยเสวยสีฮั่นหยู่แปลว่าเรียนภาษาจีนอ่า เสวยสีเนี่ยแปลว่าเรียน ฮั่นนี่มาจาก มาแปลว่าอะไรวะมาจากชื่อชาวจีนเขาเรียกว่าชาวฮั่นประมาณนั้นอ่าหยู่เนี่ยแปลว่าภาษาก็คือเรียนภาษาจีนตรงตัว อันนี้อันนี้น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วตัวนี้คือมาจากอ่าตัวอะไรอะไรคล้ายๆคุ้นๆเนี่ย ตัวอู่อู่นั่นเองที่แปลว่าเลขห้าอ่าโอเค เสวยสีฮั่นอยู่ตัวยาวๆสี่ตัวเจอปุ๊บแปลว่าเรียนภาษาจีนแน่ๆเวลาออกข้อสอบอะยาวๆสี่ตัวเรียนภาษาจีนแต่ถ้าเขาออกแยกก็จำไว้เสวยสีเนี่ยฮั่นแปลว่าเรียนฮั่นอยู่เนี่ยแปลว่าภาษาจีน วิธีจำไม่ยากหรอกตัวจำไม่ยากดูนักเรียนดูรู้นักเรียนเก่งอยู่แล้วเราซื้อเชื่อแบบนั้นไปอันต่อไปได้เลย อ่ะหุยเจียนะอันนี้ไม่รีบอ่านให้ฟังทำไม อ่าอ่านให้ฟังแล้วอ่านเลยอ่ะ หุยเจียแปลว่ากลับบ้าน เจียเนี่ยแปลว่าบ้านน่าน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะคิดว่าน่าจะเคยได้ยินแล้วนะเพราะว่าเป็นคำศัพท์ไม่ยาก หุยเนี่ยแปลว่ากลับก็แปลตรงตัวกลับบ้านวิธีดูก็อันนี้ สี่เหลี่ยมนี้ ในจินตนาการว่ามันเป็นประตูมันเป็นประตูก็คือเออเอ้ยมึงรูปร่างประตูนี้แปลว่ากลับกลับกลับบ้านแน่ๆเออจบอ่าง่ายๆเลยไปอันต่อไปได้ อันนี้อันนี้ยากนิดนึงเขียนยากนิดนึง หวานโหยซี่แปลว่าเล่นแปลว่าเล่นเกมอ่าหวานเนี่ยแปลว่าเล่นโหยซี่เออโหยซี่สองตัวโอ้โหเขียนไปเละเลย เอามามา หวานเนี่ยแปลว่าเล่นโหยซี่เนี่ยแปลว่าเกม รวมกันก็เล่นเกม วิธีจำจะจำยังไงดี <laughs> มันดูให้มันเป็นรูปเล่นนะมันก็ได้ดูก็ไม่เข้าใจทำไมเขาเขียนอย่างนี้กันนะมันก็ไม่ดูเหมือนเป็นเล่นเกมตรงไหนเลย ก็ <laughs> จำกันให้ได้แล้วกันมีแอปลำดับขีดแนะนำแล้วไป search ดูได้ก็ W A N อะไรเนี่ยอ่าไป search ในแอปได้วิธีจำวิธีเขียนมีบอกในแอปหมดเลยเนาะแนะนำให้แล้วเนาะหวังว่านักเรียนจะไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะแอปอะไปลองโหลดติดเครื่องแล้วลองเล่นดู ข้านเตี้ยนชื่อแปลว่าดูโทรทัศน์ข้านเนี่ยแปลว่าดู เตี้ยนชื่อเนี่ยแปลว่าทีวีหรือโทรทัศน์นั่นเอง นี่อันนี้คือดูง่ายๆอันนี้มันเตี้ยนจำไว้ตัวถ้าเห็นเตี้ยนอะไรถ้าเห็นเตี้ยนตัวนี้มันจะเกี่ยวกับ พวกไฟฟ้า เห็นเตี้ยนปุ๊บรู้เลยอะทีวีอะไรเงี้ยถ้าเตี้ยนชื่อเห็นปุ๊บเลยทีวีรูปร่างนี่มันคล้ายๆทีวีใช่ไหมอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมๆปึ๊บ สี่เหลี่ยมๆอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้คือมันคือเสาอากาศทีวีไอ้ตัวที่ขีดจินตนาการมันคือเสาอากาศนะไอ้ขีดข้างบนอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย อ่ะก็ข้ามเตี้ยนชื่อนะแปลว่าดูโทรทัศน์นะอ่า แปลอันต่อไปได้ ชุยเจี้ยวแปลว่านอนหลับ อ่าอันนี้มันอันนี้มันคล้ายๆรูปรูปร่างที่นอนไหมมันเหมือนอันนี้เป็นหมอนอันนี้เป็นหมอนอันนี้เป็นหมอนอ่ะตรงนี้เป็นเป็นเหมือนเสื่อ อ่าเขียนซะเละเลย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้ไอ้สี่เหลี่ยมๆนี่คือหมอนนะ ที่มันมากันมันคือหมอนอันนี้คือที่นอนนะ ปึ๊บปึ๊บอันนี้คือที่นอน ช่วยอ่าแปลว่าเขียนถูกไหมเออถูกแล้ว ช่วยเจียวอ่ะแปลว่านอนหลับนะ อ่าก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะน้องๆเกี่ยวกับอาชีพนะ คาบหน้าจะเป็นเอาเรื่องอาชีพเนี่ยมาบวกกับเรื่องเวลา ฉันกี่โมงทำอันนี้ฉันกี่โมงทำอันนี้จะได้แบบว่าพูดภาษาจีนได้เยอะมากขึ้นแล้วก็หวังว่าการเรียนวันนี้จะนักเรียนจะได้อะไรไปบ้าง <laughs> ไม่มากก็น้อยแล้วก็หวังว่าจะโหลดแอปติดมือถือทุกคนนะและแอปนั้นเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนนะจ๊ะเด็กๆน้องๆหนูๆทั้งหลาย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ